อ่ะแม่จ๋าล่าสุดเพิ่งไปทำจมูกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ ทุกคนก็ทักว่าแบบว่าอุ้ยปังขึ้นนะจมูกนี่แบบว่าเข้ากับใบหน้ารับกับคางอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจ
ตัดสินใจนานไหมแม่กว่าจะแบบเราต้องไปทำอ่ะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะทำนะอยู่ดีๆมันก็แบบ มีอะไรที่แบบว่าฮึดขึ้นมาอุ้ยฉันจะทำ ช่างแต่งหน้าก็แบบว่า บอสน่าจะทำนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าทำเหรอวะเออเอาโสดแล้วก็ทำเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือแท่งแรก
เออ
เออ
ของเราไหมหรือว่าอันนี้เป็นเคสแก้
แย่
แก้ครั้งที่3ค่ะ
อา
อันนี้ครั้งที่3ที่ทำใช่
แม่แบบว่าได้ดูโหงวเฮ้งก่อนไหมก่อนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย
หืม
โหงวเฮ้งได้ดูดวงก่อน
ไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ดูแค่เราก็มั่นใจในโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซใช่ไหม
อา
แล้วก็ ไม่ได้อะไรก็บอกว่าคุณหมอนาตยานะที่จะเป็นคุณหมอเป็นคุณแม่ดูแลแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเคเราก็ไปดูผลงานของคุณหมอนาตยาก็ปังหลายๆคน เราก็แบบมั่นใจเลยคุณหมอเอาทรงไหนก็ได้ขอให้เข้ากับหน้าหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มีภาพให้คุณหมอดูว่าประมาณนี้ประมาณนี้สองสามภาพแล้วก็แล้วแต่คุณหมอจะเลือกเลยว่าอันไหนมันเข้ากับหน้าหนูก็คือจัดเลยอะไรเงี้ยใช่
ชอบไหมแม่
พอทำ
ชอบ มันก็ดีกว่าแท่งแรกกับแท่งสองเนาะเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันดีเพราะว่าเราก็รู้สึกด้วยแล้วก็เวลาที่เราไปไหนมาไหนคนก็ทักด้วยว่าเออมันสวยขึ้นนะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ
ดวงเปลี่ยนไหมแม่ทำมาแล้วปังมากไหม
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะต้องลองดูหลังปีใหม่ดีกว่าเพราะว่าปีนี้มันก็ยังเป็นปีชงอยู่เออปีชงอยู่แต่ว่ามันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะรู้สึกว่ามันก็ดี
อืม อืม
งานรีวิวงานอะไรก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้กระแสวงก็ค่อนข้างแบบเหมือนพูดกันว่ากลับมาแล้วแม่แบบหลายคนก็ให้การต้อนรับเยอะมาก
อ่าใช่ตอนนี้ก็คือไปที่สนามไหนกระแสก็ตอบรับดีแล้วก็แฟนคลับก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าหนาแน่นให้กำลังใจเยอะพอสมควร
หรือเราเดินสายแก้ชงปะแม่
ค่ะ ฮะ
เราเดินสายแก้ชงไหม
ยังไงอ่ะ
เพราะปีนี้มันปีชงของเราเราเดินสายแก้ชงอย่างที่แบบเขาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ค่ะไม่ได้เดินสายแก้ชงอะไรเราก็แค่ว่าเราทำงานตามปกติของเราไป แต่เราก็ เริ่มมีชงบ้างนิดนึงอย่างเช่นปีนี้เราก็ดูว่า
มรสุม
วันไหนมันเป็นวันเปิดวงที่เป็นฤกษ์ดี ฤกษ์งามยามดีเพราะปกติเราไม่เคยดูเลยใช่ปีนี้เราดู อุ๊ยพระอาจารย์วันไหนคะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติเป็นคนที่ไม่ค่ะ
เอาเรื่องสะดวก
เรื่องสะดวกของฉันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมปีนี้เราถึงเลือกที่จะไปดูอะคะ
แม่
เพราะเราไปบวช3 วัน เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาอยู่ตรงนี้รู้สึกเย็นนะ รู้สึกเย็นรู้สึกสบายใจแล้วเวลาที่พระอาจารย์สอนอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราศรัทธาเราศรัทธาแล้วเราก็เลยคิดว่า มันก็ทำให้เราใจเย็นขึ้นรู้สึกโล่งขึ้น รู้สึก นิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แม่แล้วที่ผ่านมาเนาะมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตมันผ่านไปแล้ววันนี้เรากลับมาดูสดใสแม่ฮีลใจตัวเองยังไง
โอ้โฮเราก็ต้องขอบคุณตัวเองมากๆที่เราเข้มแข็งให้ผ่านจุดนั้นมาได้แต่พอเรามองย้อนกลับไปเราก็มองคิดว่าอ๋อเฮ้ยเรื่องนี้เหรอฉันผ่านมาแล้วนะอะไรเงี้ยเหมือนสมมุติว่า วันเนี้ยสมมุติว่าลงข่าวไปหรือว่ามี drama ไม่เครียด เหมือนเราอยู่
เหนือดราม่า
ลอยลอย
เหนือดราม่าแล้วอะใช่ๆมันรู้สึกว่าอ๋อเขาพูดถึงเราแบบนี้เหรออ๋อเขาคอมเมนต์แบบนี้เหรออืมเขาขอบคุณนะที่ติดตามเราอะไรเงี้ย
ลอย ลอยตัวแล้วลอยตัวแล้ว
เราจะมองแบบนั้นมากกว่าค่ะใช่
ณตอนนั้นคือคำพูดมันสามารถฆ่าคนได้จริงๆไหมแม่ตอนที่แบบปัญหารุมเร้าอ่ะ
ตอนที่มันเจอ
มันอาจจะฆ่าได้ค่ะแต่ว่ามันก็ฆ่าเราไม่ได้เพราะว่าเรา เหมือนเราก็มีสติพออะที่จะยอมรับหนึ่งยอมรับความจริงว่าข่าวมันเป็นแบบนี้นะกระแสมันเป็นแบบนี้นะแต่ณปัจจุบันเราทำอะไรอยู่ เราอยู่กับ ลูกอยู่กับครอบครัว แล้วเราคิดว่า เราก็ต้องเดินต่อไปเพื่อใคร
เพื่อลูก
อาใช่เพื่อแฟนคลับที่ยังรักเราอยู่ที่ก็ยัง support สนับสนุนเราอยู่เราโฟกัสโฟกัสคนที่รักเราดีกว่าอืม
หลายคนก็มองว่าแม่แบบเหมือนยกตัวอย่างนะว่าเป็นแมวเก้าชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแม่ให้ฉายาตัวเองไหม
อาๆๆ อุ๊ยมันก็รู้สึกมีพลังนะเวลาที่เราแบบอุ๊ยแม่แบบ ฆ่าไม่ตาย
เออแมวเก้าชีวิต
เป็นแมวเก้าชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราอ่านแล้วเราก็อืมเนาะ ก็ดีใจที่คน ยังแบบว่ามองเราว่าเออเราก็ยังไปได้นะเราก็ยัง ประคองชีวิตได้ประคองวงได้แล้วก็ยังเฉิดฉายได้เท่าทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจ
ณ ณวันนี้คำว่าแพรวพราวแสงทอง ให้อะไรกับแม่บ้างเพราะว่าหลังจากที่ผ่านดราม่ามาเรากลับมาใช้ชื่อเดิมเนี่ย ทุกอย่างมันกลับมาแบบเป็นแพรวพราวแสงทองอีกครั้งหนึ่งจริงๆ
มีความสุขนะเรามีความสุขแล้วเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามอะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวเรามากกว่า ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่าง ขอให้เราโฟกัส ที่จุดยืนของเราแล้วก็ครอบครัวที่รักเราแล้วก็แฟนคลับที่เรารักด้วยที่รักเราด้วย support เราด้วย
อ่ะแม่อย่างล่าสุดเมื่อวันก่อน
พ่อบิ๊ก
อ๋อ
มาหลังเว
เอาลูกมาส่งหลังเวทีแฟนคลับก็แบบเอ้ยชื่นชมอยากเห็นภาพนี้แบบนานแล้วที่ไม่ได้เห็น
ค่ะ อา อาๆๆ อันนี้มันก็เป็น คำว่าพ่อของลูกแม่ของลูกเราก็คุยกันหลังบ้านอยู่แล้วว่าเฮ้ยวันนี้จะมารับลูกนะวันนี้จะไปส่งลูกนะ อามันก็เป็นเรื่องของพ่อแม่ลูกพ่อแม่คุยกันอยู่แล้วมันไม่มีอะไรค่ะที่จริงอะหลังบ้านเราก็คุยกันปกติเหมือนวันนี้ว่างไหมว่างไหมวันนี้แม่จะไปทำพาสปอร์ตนะจะไปทำให้ลูกแล้วพ่อขอเอกสารหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เซ็น เขาเรียกว่าอะไรทำ เซ็นรับรองให้หน่อยได้ไหมถ้าพ่อไม่มีเวลามาพ่อเซ็นให้ได้ไหมพ่อก็บอกว่าได้ก็เออโอเคก็เซ็นมา มันก็เป็นอะไรที่มันง่ายขึ้นค่ะ ทุกอย่างเราโฟกัสที่ลูกดีกว่า แต่เรื่องของแพรวกับบิ๊กก็คือบิ๊กเขาใช้ชีวิตแพรวก็ขอใช้ชีวิต ต่างคนก็ต่างทำมาหากิน อยากก็เหมือนเดิมแพรวก็หวังดีกับเขาเหมือนเดิมอยากให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขาทำธุรกิจอะไรแพรวก็ อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จใช่เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรก็มันผ่านไปแล้วเนาะผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไป
แสดงความยินดี
แต่ณปัจจุบันแพรว happy เพราะบิ๊กเขาก็ happy กับชีวิตเขาแพรวก็โอเคอยู่ณจุดนี้คือปัจจุบันคือมีความสุขแล้วใช่
ต่างคนก็ต่างมีความสุขใช้ชีวิตของตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช
ก็คือ่ไม่มีโอกาส return เหรอแม่
ฮะ
มีโอกาสไหมที่จะกลับมาเป็นครอบครัว
เออหลายคนก็แบบว่า
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่า เรา เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกดีกว่า ค่ะ เราแพรว่าแพรอยู่แบบนี้มีความสุขแล้วแล้วแพรก็เชื่อว่าเขาก็อยู่แบบนั้น มันก็เป็นตัวของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy อยู่กับลูกเลี้ยงลูกช่วยกันแค่นั้นค่ะ
อ่ะอย่างล่าสุด
แต่ก็คุยกันทุกเรื่องเนาะเรื่องลูกใช่ไหมแม่
ค่ะ
แล้วเรื่องค่าส่งเสียค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยแบ่งกันยังไงอะ
หารสองค่ะ
อ่ะ
หารสอง
ทุกอย่างหารสองหมด
ใช่หารสองหมดเลยก็ช่วยกันค่ะ
แล้วน้องๆย้ายมาอยู่กรุงเทพตอนนี้น้องๆแบบปรับตัวได้หรือยังแม่
happy เออ happy เก่งมากนาริตาเก่งมากโตเกียวฉลาดมากนาริตาบอกว่าฉลาดแล้วใช่ไหมโตเกียวยิ่งฉลาดมากอืม
เพราะว่าเห็นแบบ น้องๆแบบอุ้ย คำพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบเด็กฉลาดมากอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารักน่ารัก ก็เอามาขึ้นเวทีด้วยศุกร์เสาร์ ก็อาจจะเห็นดราม่าโน่นนี่นั่นแต่เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นค่ะ
ใช่
ความสุขของลูก แพรไม่ได้บังคับลูกว่าหนูต้องขึ้นเวทีนะลูกอะไรเงี้ยไม่ได้บังคับเอาที่ว่าวันนี้หนูขึ้นเวทีกับแม่นะลูกโอเคค่ะ เหมือนวันนี้อยากมาแล้วก็อธิบายว่าพรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนนะลูก หนูมาไม่ได้ร้องไห้อยากมาขึ้นเวทีกับแม่ แต่เราก็พยายามที่จะ ให้เหตุผลว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปโรงเรียนนะลูก อ่ะโอเคก็รับฟัง แต่ที่จริงคือใจนางมาทางคอนเสิร์ตทางเวที ทางนักร้องนักแสดงนางมาเต็มนาริตามาเต็มเลย แต่ เราก็พยายามที่จะบอกลูกว่าเวลาว่างศุกร์เสาร์มาได้ลูกแม่พาไปเต็มที่เลย แล้ววันไหนว่างแม่พาฝึกร้องเพลงนางก็โอเคนางฉลาด
เหมือนเขาก็อยากเป็นเหมือนแม่ใช่ไหม อยากขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เขา ตอนนะตอนนี้นะ แต่ถ้าโตมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง นั่นมันก็เป็นเรื่องของอนาคต ว่าโตมาเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้เขาอาจจะชอบไปในแนวของเรื่องของ วิชาการก็ได้ อันนี้เราก็รอดูต่อไปค่ะ
อ่ะจริงๆลูกจะเป็นอะไรก็พร้อม support ใช่ไหมคะ
พร้อม support ค่ะ ใช่
แม่กับคอมเมนต์ที่แบบว่าดราม่าว่าเอ้ยเอาลูกขึ้นเวทีนั่นนู่นนี่มันก็ยังมีแบบอยู่บ้างอ่ะแม่
อ่า ก็ปล่อยไปขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วกัน เออ ขอบคุณที่เข้ามาดู เขาก็ดูเขาก็เห็นน่ะ เขาก็คอมเมนต์อะไรหลาย ๆ อย่างก็ขอบคุณที่เป็น FC ตัวยงของแพรวพราวนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดราม่าก็ไม่เป็นไรเราก็ ขอบคุณละกันที่เข้ามาเป็นหนึ่งยอดวิวหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาดูเรา เราโฟกัสที่งานที่คนที่เรารักแค่นั้นจบค่ะ
แล้วเรามีคิดจะฟ้องเหมือน เก่าเคสเก่าๆไหมแม่
ไม่ค่ะทำงานไม่มีเวลา <laughs> พอเหอะเหนื่อยเนาะใครจะคิดยังไงก็ช่างเราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้
ตอนนี้ happy แล้วนะแม่เนาะ อ่ะแม่สุดท้ายให้ฝากวงแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผลงานของแม่หน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้วงก็กลับมาแบบเปรี้ยงป้างมีกระแส
ได้ต้องขอบคุณ
มากๆเลยตอนเนี้ย
กระแสแล้วก็กำลังใจทุกๆท่านเลยที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้การตอบรับอย่างดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการแสดงหน้าเวทีหรือว่าเพลงที่เรากำลังออกเรื่อยๆไม่คาดหวังว่าจะดังไม่ดังแต่ว่าเราก็ทำเพื่อที่จะสร้างผลงานให้แฟนคลับได้เห็นว่าเราก็ยังพยายามที่จะทำผลงานออกมาเรื่อยๆสู่สายหูสายตาของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็เดี๋ยวหลังปีใหม่นี้มาลุ้นกันว่าเดี๋ยวเรามีอะไรเซอร์ไพรส์มีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมายเลย โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
แม่ขอเพลงนั้นท่อนหนึ่งสิ
ขอบคุณค่ะ
เพลงอะไรที่แม่เปิดตัวสาว